เฮ้ย พวกเรามาเล่นทายคำถามกันดีกว่านะ
ได้เลย
กูไม่เคยกลัวมึง คนอะไรมีสี่ขา
พ่อมึงมั้ง
ไม่ใช่เว้ย
คน featuring ไม่ใช่
คนกำลังคลอดลูก ยังไงล่ะ
อาจจะอะมีคำตอบแบบนี้ด้วยเหรือเนี่ย
คุยตอบถูกได้ยังไงเนี่ย เก่งจริงนะนายอะ ฮ่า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 
บนโลกนี้ควายอะไร มันจะมีสามเขา
ก็ควายป่วยไง
พอง
ควายของเล่น
พอง
รูปปั้นควาย
พองอีกนั่นแหละ
แล้วแม่งควายอะไรวะเนี่ย
ควายอย่างมึงไง อย่าคิวโชว์แม่งเลยฮ่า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 
โอ้โง่ตั้งนาน ปีอะไรล่ะที่สามารถพ่นและปล่อยใยได้น่ะ
ปีโป้
ผิด
ปีแมงมุม
ผิด
แล้วมันปีเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูก็ไม่รู้
ปีเตอร์พาร์เกอร์ยังไงล่ะโอ้ฮ่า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 
โอ้ยมึนงงจริงๆคำถามเหี้ย